ยายเจิ้มจะทำลาบหมูค่ะทุกคนวันนี้ รวนหมูก่อนเด้อค่ะ อันหมูหลายๆนี่บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเบิดเด้ รวนอันหนึ่งอันไหนสิผัด ครึ่งหนึ่ง ผัดให้อัน สเตฟาน ครึ่งหนึ่งยายเจิมเฮ็ด ลาบหมูจ้ะ รวนหมูก่อน หมูก็รวนแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวยายเจิมสิแบ่งออก หมูก็รวนแล้วล่ะค่ะ ยายเจิมก็สิแบ่งออก เอาไปไว้ของยายเจิมลาบ ครึ่งหนึ่งก็ให้พ่อเอกครึ่งหนึ่งของยายเจิม พ่อเอกกับสเตฟานนั่นล่ะค่ะ <laughs> หลายไปบ่คนละครึ่งอยู่บ่นี่ คนละครึ่งอยู่นะเนาะ คนละครึ่งอยู่ นี่ของยายเจิม ไปลาบ ของพ่อเอกใส่หยังวะติ พ่อเอกใส่อันเนี่ยค่ะ ใส่ไอ้มันเป็นอีหยังก่อน เป็นผงอัน เฮ็ดกับข้าวเพิ่นนั่นล่ะมันเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะข้างใน โอ้ยยายเจิมคือเปิดออกให้ทุกคนเบิ่งคัก <laughs> เอาบ่เป็นหยังดอกเอาใส่ไปเลย เนี่ยค่ะ ใส่ซิมเบิ่งก่อน เดี๋ยวอันใส่หลายเดี๋ยวเพิ่นสิฮ้องกากๆเพิ่นบ่กินเผ็ดนั่นแหม พระเอก ทานพระเอกวันนี้ กินกับข้าวค่ะ แล้วข้าวสวย นะคะเสร็จแล้วอาหารมื้อนี้ เดี๋ยวเจิมจะไปเฮ็ดลาบ มากินกันเลยค่ะ กินไหมคะทุกคน เจิม นี่จ้ะเป็นยังจ้ะจ้ะ อ๋อ มากินนำกันเลยของสเตฟานมัน คืออาหารพระเอกค่ะอาหารสเตฟาน ผัดหมูใส่ไอ้ อันผงอันของเพิ่นนั่นล่ะกับข้าวสวยกับผักค่ะ มาสเตฟานมากินโลดยายเจิมเฮ็ดให้แล้ว ได้มาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออป้า
Tar vi tomatketchup.
เออเอาโอเค ใส่ไปเลย
Det är bra nu.
อะไรค่ะทุกคนยายเจิมจะมาลาบหมูแล้วค่ะ หมูก็นั่นขัวแล้วแม่นบ่เนี่ยค่ะ ใส่หยังลงไปวะตี ยายเจิมก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนี่ค่ะ ข้าวคั่ว ใส่ลงไปเลย ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริก ยายเจิมบ่ใส่หลายดอกเด้อค่ะพริกใส่น้อยๆอีแค่นี้พอ พริก แล้วก็เกลือค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็บักนาวค่ะ บักนาวใส่ลงไปเลย บีบลงไปเลยค่ะ คนคนคน คนเข้ากันแล้วมันหมดทุกคนยายเจิมก็ใส่ หัวหอมค่ะ หัวหอมสะระแหน่ผักชี ใส่ลงไปเลยค่ะ เอามือหยุมลงไปเลย เป็นหยังดอกกินผู้เดียว <laughs> เอาจะขึ้นเนาะ น่ากินบ่ค่ะ มาค่ะแล้วแล้วไปค่ะไปกินนำกันเลยค่ะ ลาบหมูข้าวเหนียว น่ากินบ่ค่ะทุกคน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก่อนสิกินก็มาเบิ่งอันนั้น วิวข้างนอกก่อนไป เบิ่งนะ เบิ่งนะทุกคน พู้นน่ะ4 โมงอะค่ะมืดแล้ว เดี๋ยวกินแล้วยายเจิมเตียน อันพาไปถ่ายให้เบิ่งข้างนอก กินข้าวก่อน นะคะอยู่เนี่ย4 โมง <laughs> 4 โมงสวีเดนมืดตึ๊ดตื้อ นะคะมากินข้าว สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน มากินข้าวยามมื้อแลงค่ะทุกคน4 โมงกว่าแล้วเนี่ย มืดตึ๊ดตื้อเลย มันก็จะเป็นหมอกๆแน่ ไฟบ้านเพิ่นเป็นไฟเหลืองๆนะคะ มันก็สิบ่แจ้งมัวๆติเนาะ มาเด้อค่ะมากินข้าวกับยายเจิม ข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวกับลาบหมู ผักเป็นถาดเลยใส่ร่วมกันเลยไปเลย แซ่บก็แซ่บ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวยามมื้อแลงยามยายเจิม แซ่บคักทุกคนเลย แต่หากว่าอัน แสงไฟที่มันบ่แจ้งอันแหม มันเป็นสลัวสลัวมันคืออันเป็นหมอกนี่เนาะ เมียนผ้าขาวคือเก่าล่ะ เป็นสไตล์เพิ่นเด้ยายเจิมเดี๋ยวนี้มีเมียนผ้าคงผ้าขาวเพิ่นเด้ เอาบ่ได้กินน้ำดอกมื้อนี้บ่ได้เอาแก้วมา บ่ได้เอาแก้วน้ำใส่มา แล้วค่อยไปกิน ลาคลิปก่อนค่ะ ลาคลิปแล้วสิออกไปถ่ายวิวข้างนอกให้ทุกคนเบิ่ง เอา คลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เด้อค่ะ ไฟมันก็สิเป็นสลัวสลัว แล้วมื้อหน้ายายเจิมสิบ่นั่งกินดอก ยามมื้อนี้ตะวันตกดินนี่ โอ้ย มันก็บ่มีตะวันตกดินดอกค่ะ เพราะว่าตะวันมันบ่ขึ้นจักเทื่อ มีแต่ฝนตก มีแต่มืด เอา ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมยายเจิมชนบทสวีเดน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เอา บ๊ายบายแล้ว ยายเจิมสิพาไปเบิ่งข้างนอกค่ะ ไปเบิ่งนำกัน มาเบิ่งบรรยากาศบ้านป่าชนบทสวีเดน ยายเจิมกับสเตฟานเด้อค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแลงค่ะ เบิ่งดูทุกคน 4 โมงแลงสวีเดน พุ้นน่ะ อีเกิ้งกำลังขึ้นพุ้นแหม ทุกคนเห็นบ่อีเกิ้ง อีเกิ้งอันหม่องบ้านหลังน้อยน่ะ ก็มาถ่ายอันไหนเบิ่งว่า 4 โมงมันเป็นจั่งซี้ พุ้นอีเกิ้งดวงจันทร์นะคะ กำลังขึ้นนะคะ ภาษาอีสานบ้านยายเจิมและอีเกิ้งค่ะ โอ้ย อีเกิ้งกำลังขึ้น ว่าซั่นว่าจั่งซี้เด้ บ้านยายเจิมว่า เกิ้ง เออ อีเกิ้งก็ขึ้นก็บ่ทันดอก เมฆก็มาบังคือเก่าหั่นล่ะ เสียงเครื่องบิน เอ้ยเนาะ โลกก็ได้เนาะ โลกอันเดียวกันก็จะแม่นได้ ก็จะแม่นพลิกแปลกแตกต่างกันเนาะทุกคน 4 โมงก็มืด อันนี้ยังอยู่ทางบ้านยายเจิมนะนี่ 4 โมงเนี่ยมืดนะคะ ก็สิมืดไปเรื่อยนะ จั่งซี้ล่ะ แม่น 4 โมง 3 โมงก็มืด ทางภาคเหนือนั่นแฮ่งอันมืดเบิดมื้อเบิดคืนละ พุ้น เปิดไฟน้อยๆ อยู่ ในบ้าน เปิดไฟหม่องอันทางเข้าหั่นล่ะค่ะ เอ้ยเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นว่าในหนังเนาะ ทุกคนว่าบ่ เจ็บอยู่สิล่ะทุกคนเอ้ย บ่มีเพื่อนบ้านเพื่อนหยังอะอยู่สองคนกับเสฟานนี่ล่ะ เงียบสงบอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ สองคนกับเสฟานก็มีแต่สัตว์ป่าล่ะ จักว่าหมูป่าจักว่ากวางป่า จักว่าสารพัดไอ้สัตว์ป่านะคะ ทุกคนฟังเด้อฟังฟังฟัง นกเขาแมวทุกคนนกเขาแมว ยายเจิมแล้ว เปิดไฟแล้วทุกคน ยายเจิมเปิดไฟแล้วเห็นบอกผลในบ้าน นกเขาแมวเศร้าห้องแล้ว ยายเจิม เปิดไฟในบ้าน บ้านเขาน่ะไฟ อยู่นี่นะทุกคน เขาสิใส่ใบไฟแบบไฟเหลืองๆบ่แม่นไฟหยังคือไฟนีออนบ่บ้านเขาอยู่นี่นะ บ่แม่นไฟเป็นที่แจ้งคือบ้านเฮาอันนี้ เอานกเขาเศร้าห้องอะทุกคน มาดูฝั่งนี้ค่ะทุกคน ฝั่งบ้านหลังน้อยนะคะ พุ่นนะ เสียงนกเขาแมวห้อง บ้านหลังใหญ่เปิดไฟ 4 โมงแลงอย่าเจอมามืดเนาะ ไปเข้าบ้านเถอะทุกคน